ค่าเหนื่อยคันนี้ สอง ใบเทา หก ใบแดง แพงไปหรือเปล่า พี่ๆช่วยตัดสินใจกันหน่อยครับ กับ Toyota Yaris Hatchback ห้า ประตู เป็นรถมือ สอง จากเต็นท์ส่งมาให้เราทำคาสปาให้เราปรับสภาพนะ ดูสิ สภาพเดิมๆแบบนี้เราถอดซัก หลังคาเบาะ พรมผ้ายาง แล้วก็ถอดล้อทำคาสปา สีนี่ยางมะตอยเลอะมาทั้งคันเลยนะคันนี้ภายในนี่โอ้โหบอกเลยว่าเยินมาก เป็นรถมือเดียวผู้หญิงใช้ นะดูดิ เราใช้น้ำยาสลายคราบ ฉีดอัดล้างทำความสะอาด สองถึงสาม รอบ คันนี้เสียเวลาตากเบาะประมาณ สาม วัน ที่ สาม วันเนี่ยรอให้มันแห้งนะ แต่รถเนี่ยเราทำเสร็จภายใน สอง วันแล้ว หลังจากเราทำเสร็จเราก็ประกอบกับสีขัดเคลือบชักเงาให้ คันนี้ลงแว็กให้ ภายใน ห้องเครื่องเนี่ยดูดิ โอ้โห ฟื้นฟูปรับสภาพให้รถกลับมาเหมือนใหม่ คลีนทำความสะอาดให้ทุกจุดสนใจจิ้มไปที่หน้าโปรไฟล์ หรือจะติดต่อที่เดียวสมาร์ทคาร์รังสิตปทุมธานีครับ